Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงในครั้งนี้ทางเรามาอยู่ด้วยกันในเกม Roblox กันอีกแล้วค่ะทุกคนและรอบนี้เนี่ยเราอยู่กันใน tower ที่เรียกได้ว่าโคตรจะปั่นป่วนทุกคนมันปั่นป่วนมากเลยนะเพราะว่ามีแต่คนแกล้งกันนะอะไรก็ไม่รู้เลยดูดิเห็นปะเสียงโอ้สำหรับแบบนี้นะคะมีชื่อว่า Scary Brainrot Troll Slap Tower นั่นเองค่ะยาฮู มาทุกคนเดี๋ยววันนี้เรา โอ๊ยได้ดีมันจะเอาใช่ปะหืมมันจะยังไงฮะไอเนี่ยมันจะยังไงเหรอคิดว่าไม่มีมือตบแล้วไงฮะมันจะเอาให้ได้เลยอะไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยแต่เจนจะจัดการมันนะคะทุกคนมันแกล้งคนไปทั่วเลยอะอะไรอะไรหืม อย่ามาตอนแรกจะมาเล่นแบบขำๆจะมาเล่น tower แบบขำๆเจอคนไม่ดีเออลุมตบมันลุมกระทืบมันอีกเนี่ย
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ไอเนี่ยไอไอเลวอีกคนไป เออเออเอาดิเอาดิ มามันให้มันให้มันเกิดมาทำไมทำไม อะไรอะไรคนไหนไม่รู้จำไม่ได้อะไรอะไรจะฟรีเหรอของฟรีไอไอเนี่ยเนี่ยแหละไอเนี่ยเนี่ยแหละเจอ God Slap ไปเป็นไงล่ะมือตบแบบ God อะไอ God อะรู้จักเป้าแบบ God อะมาดิลงมาลงมาให้ให้มันลงมาให้มันลงมามาดิมาดิ โถ่เอ้ยไม่ลงมาด้วยอุ้ยแจงหมั่นไส้อะตอนนี้แจงไม่ได้เล่นเลยทุกคนแต่ว่า มันไม่ได้แล้วปะนี่ของจริงเนี่ย ความเครียดแค้นเราคือซูเปอร์ฮีโร่ไงเพราะเราคือซูเปอร์ฮีโร่ไง แจงจะไม่ใช้นะตอนที่แจง obby อะแต่ถ้าเจอไอ้นี่แจงใช้เนี่ยว้าย ช้าง คืออันนี้มันเป็น brainrot ไงทุกคนมันก็จะมีแบบเป็นช้างด้วยนะคะทุกคนแต่มาไปไหนล่ะไอ้นั่นน่ะ ไอ้หุ่นนั่น ไม่ใช่ไม่ใช่คนนั้น ขึ้นมาข้างบนก่อนดูข้างบนดิ มันออกไปแล้วเหรอรอบนี้เนี่ยแจงจะไม่ใช้พรมนะคะแต่ซื้อมาเพื่อป้องกันตัวเองแล้วกันเนาะแล้วก็เออแบบนี้เนี่ยรู้สึกว่าตกมาแล้วจะขึ้นมาอยู่จุดเดิมไม่ได้ถ้าสมมติตกมาก็อาจจะแบบมีมีใช้ขึ้นไปเพื่อไปจุดเดิมนะคะแต่ว่าจะไม่ได้ใช้เพื่อไปถึงเส้นชัยเนาะเอาเป็นว่าครั้งนี้นะคะเราอยู่ในแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าเดือดมากๆเพราะว่าเขาแจกมือตบแบบฟรีด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น brainrot นะคะและสองตัวที่เพื่อนๆได้เห็นกันอยู่ตอนนี้นั่นก็คือตัวระดับ โอ พี โหดที่สุดของ Steal a Brainrot นั่นเองนะคะทั้งช้างสตรอเบอรี่นี่ก็ OP นะ OP ตัวแรกเลยด้วยแบบนี้เดือดมากเป็นแบบ brainrot ที่แบบมีตัว brainrot ไล่ล่านะคะแต่ว่าคนเล่นนี่นิสัยไม่ดีกันเยอะมากเลยมันแอบอะไรอยู่ตรงนี้มาดิแต่ไม่สนด้วยจะอยู่ไม่อยู่อ่ะมาจะจะตบให้มันตายเพราะว่ามันทำเราก่อนนะแล้วมันแกล้งคนอื่นหนักมากนะทุกคนตัวแรกนี่ก็คืออยู่ระดับนี้แล้วอีกตัวหนึ่งขึ้นไปแล้วก็มีตัวที่สามด้วยแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าใครพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ let's go พร้อมกับมือตบแค่นั้นแหละแจงบอกเลยนะว่าแจงจะไม่ยอมใครแน่นอนหุ้ยเสียงมันมาแล้วว่ะทุกคนหุ้ยยังยังยังมันไม่มาตรงนี้ ใครตามมาหรือเปล่า ฮึบโดดมาก่อนละกัน แล้วก็เราจะไปต่อนะคะ นี่หุ้ยโอ้ ตกใจหมดเลยนึกว่ามันจะแบบเอียงอะตรงเนี้ยเห็นมันมีเส้นด้ายอยู่นึกว่าแบบผูกกันด้ายไว้อย่างเดียวอ่ะชั้นแรกๆเนี่ยก็คงจะไม่ยากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าน่าจะมีคนขึ้นไปข้างบนแล้วเห็นป้ะมันกำลังลอยเลยไอ้ช้างสตรอเบอรี่นั่นน่ะโอ้โหแล้วดูแมวนั่นดิหน้าตาแมวมันน่ากลัวมากเลยอะโอ้โหช้างก็น่ากลัวใครว่าแมวน่ากลัวอย่างเดียวแจงไปต่อดีกว่าไปค่ะทุกคนฮึบเฮ้ยนายอย่าเบียดเราดิระวังด้วยนะระวังตกฮึบเราขึ้นมาก่อนเลยดีกว่านี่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 ตรงนี้เราโดดมานะคะอันนี้เป็นบันไดที่แบบว่ามันมีความถี่มันไม่เท่ากันเลยนะเนี่ยอ่ะเรามาถึงแล้วเราเข้า safe zone ก่อนให้นั่นมันลากไปนะคะอย่าตบเรานะอย่านะเรามีมือตบสุดเทพนะอย่าเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช้างมาทุกคนน่ากลัวมากโอ้ my god นั่นช้างมาอีกแล้วเฮ้ยไอ้นั่นมันมีมือตบมาอย่าถือมือตบอย่าถือมือตบใส่คนอื่นอุ๊ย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 แจงเข้าก่อนแจงเข้าแจงเข้าช้างมันตามใครอ่ะเฮ้ยมันตามคนข้างบนไปแล้วหรือเปล่าเฮ้ยเออจริงมันตามจริงแจงขึ้นมาเลยนี่นี่นี่ให้มันตามคนอื่นไปซะฮึบนี่ขึ้นมาทุกคนว้ายว้ายโอ้โหช้างมันอยู่ใกล้เรานิดเดียวเองอะโอเคค่ะแจงขึ้นมาแล้วนะคะถ้าคนนั้นไม่ตายช้างมันจะไม่ตามแจงแน่นอนทุกคนดูอุ๊ยอันนั้นมันมีมือตบว่ะอย่าอย่าเอามือตบมาถือใกล้เราถ้าใครมีมือตบมาแจงตบหมดเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันตบไปแล้วว้ายช้างมาเฮ้ยมันมาหาแจงจริงๆด้วยทุกคนดูดิมันน่ากลัวมากเลยอะฮึบเข้าก่อนเอ้ยมันไม่ตามคนอื่นซะอ่าแค่นั้นแหละโอ้โหช้างสตรอเบอรี่โหดมากพอมันไม่มีแบบเป้าหมายอื่นแล้วมันล็อกเป้าหมายเราอย่างเดียวเลยอะทุกคนดูดิเอาละไปกันต่อครับผมไหนดูซิว่าเราจะสามารถขึ้นไปข้างบนได้หรือเปล่านะคะเพราะว่ารู้สึกว่าพวกตัว Brainrot เนี่ยมันจะโหดมากเลยนะนี่เราไม่รีรอนะคะเราไปกันต่อเลยไม่มีคนกดเนาะปุ่มเนี้ยอ่าอย่าแกล้งกันนะคะมันไม่น่ารักเอ๊ะอันนี้ไปยังไงอะเชื่อไหมว่าพื้นตรงนี้ที่แจงเห็นน่ะมันจะต้องเป็นพื้นที่แบบมันต้องหายไปแน่เลยลองสะกิดนั่นไงจริงด้วยโอเคทุกคนเราจะรอไม่ได้นะคะเดี๋ยวช้างสตรอเบอรี่มันมาไปเลยฮึบฮึบอืมล็อกหลบว้ายอุ้ยล็อกหลบว้ายเฮ้ยเฮ้ยขอพักแป๊บอืมตอนนี้รู้สึกว่าช้างสตรอเบอรี่จะอยู่ข้างล่างนะคะน่าจะไปตามใครสักคนหนึ่งอยู่มันไม่ได้เร็วมากนะคะทุกคนแต่มันโหดอยู่นะเพราะว่ามันสามารถลอยได้ไงมาขึ้นมาตอนนี้เป็นโซนสีชมพูแล้วนะคะเราจะกระโดดขึ้นมาฮึบเยี่ยมโอเคชิวๆเพราะว่าตามคนอื่นอยู่โอ้โหชิวก็บ้าแล้วมันมีคนว้ายมันมาเฮ้ยไอแมวมันมาแมวนกนายใจเย็นๆนะเราเรามีเรามีทางไปแค่นิดเดียวทุกคนช่วยด้วยฮึบฮึบโดดมานี่หลบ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 ขึ้นมาว้ายโอ้โหทุกคนเจนจะตายไหมเนี่ย ฮึบ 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 ขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา โอ้โห อยู่ safe zone เกือบไปแล้ว แจงเกือบไปแล้ว ไอ้แมวมันเกือบได้กินแจงแล้วไหมล่ะ อ๋อ โอเค เราอยู่ safe zone นาย นายมาอยู่กับเราไม่ได้นะ นายอะ เฮ้ย มันตามใครก็ไม่รู้นั่นน่ะ โอเค มันน่าจะตามคนข้างบนขึ้นไปนะคะ ฉันอยากกินแมวเลีย แกเห็นหน้าฉันเหมือนแมวเลียเหรอไอ้แมว หน้าฉันก็ไม่เหมือนแมวเลียเลยนะ โอเค หลังจากที่แมวมาไปตามคนอื่นนะคะ เราจะไปกันต่อ ข้างบนมีตัวอะไรไม่รู้ว่าสีฟ้าๆ ว้าย มันมาอีกแล้ว ไอ้นี่น่ากิน น่ากินบ้าอะไรฉันคนฉันไม่ใช่แมวเลีย ช่วยด้วยทุกคน โอ้โห มันคิดว่าเราเป็นเปียกเหรอ เราไม่ใช่เปียกนะ เข้า safe zone ค่ะ ให้มันตามคนอื่นไป ตอนนี้แหละเป็นเวลาที่แบบสามารถผ่อนคลายได้นะคะ <sighs> ไป ไปกันต่อ มันน่าจะตามคนอื่นแล้วล่ะตอนนี้ มันน่าจะไม่เอาเรานะคะ ไอ้พื้นสีขาวนี่ก็ขยันหายมากเลยอ่ะ อ่า ไหนดูสิ มันอยู่ตรงไหนนะ ไม่เห็นเนาะ ถ้างั้นเราเลือกที่จะไปต่อ ไอ้ตรงนี้ อ่า เป็นซี่ๆด้วยนะ แต่เป็นซี่ๆที่แบบหายได้ไง โอเค เราไปค่ะ โดดมาฮึบ โดดขึ้นมา ป๊าบ จ้าเอ๋เหมียว เหมียวบ้าอะไรนี่เลยเข้าเลย ไปอยู่ที่เดิมเลยนะ ไอ้แมวบ้า ข้างบนคือตัวอะไรสีฟ้าจะมองไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะทุกคน ดูสีฟ้ามันแบบกำลังไล่ตามคนอื่นอยู่ด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปกันต่อ อุ๊ย โอ้โห อันนี้เป็นลื่นๆด้วยปะเนี่ย โอ้โห เราต้องกระโดดตลอดเวลานะคะทุกคน ฮึบ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ เหยียบไว้ก่อนละกัน อ่า เรียบร้อย เข้าสู่เขต safe zone นะคะ โอ้ย เหนื่อยว่ะ ปะ ถ้าอย่างนั้น ไอ้แมวมันไม่ตามเราเนาะ มันตามคนอื่นอยู่ตอนเนี้ย เราไปต่อดีกว่า ฮึบ ปาบ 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 ฮึ อืม สวย เฮ้ย มันมาอีกแล้วอะ ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้แมวบ้า ไปตามคนอื่นนี่มาตามอะไรฉันล่ะ ฉันไม่ได้น่ากินขนาดนั้น โอ้โห ทุกคน ตายแน่ เจนต้องตายแน่ อุ้ย มี safe zone อ๋อ เออ นั่นแหละ ไปตามไอ้คนนั้นเลย นั่นแหละ มันกำลังโดดอยู่อะ ไอ้เหมียวเอ้ย ไปค่ะทุกคน หลังจากที่มันตามคนอื่นแล้วนะคะ แจงจะไปต่อเลยแล้วกัน โอ้โห แล้วไอ้ตรงซี่นี้โดดยากชะมัดเลยอะ ถ้าตกไปนี่เจ็บใจแย่เลยนะเนี่ย ไอ้ซี่นี้ต้องเล็งดีๆนะคะ โดดเฉียง เราจะใช้เทคนิควิธีการโดดเฉียง โดดมาแล้วปุ๊บ อื้อหือ ตรงนี้พื้นลื่นซะด้วย มาโดด โดด อืม ใช้การโดดเอา สวย มาครับ จุดสีเขียวนะคะ สีเขียวนี่เหมือนจะปลอดภัยเพราะสีเดียวกับ safe zone แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ไม่ได้ปลอดภัยเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ โอเค ไอแมวนั้นมันกำลังจะไปหาตัวนั้น อุ๊ย มันหยุดแล้วว่ะ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มาหาเรา อุ๊ย แต่ไอ้ข้างบนนั้นน่ะอะไรอะ แจงลองกด คิว อาร์ ซิมันจะใช้ได้ไหมนะ ถ้ากดแล้วเขาจะตายกันไหมนะ ว้าย ว้ายทุกคน ดูดิโซนสีเขียวมันมีไอตัวฟ้าน่ากลัวมาก โอเค ไอตัวฟ้าไปแล้วนะคะ ฮึบ อ่า เราไปต่อเลยดีกว่า ไอตัวฟ้านั่นคือหกเจ็ดหรือเปล่าอ่ะ six seven นี่ใช่ไหม ฮึบอือหือ ว้าย six seven มา โอ้โห ทุกคน อันนี้มันเป็นช็อตจังหวะบีบหัวใจเวอร์ ระวังระวัง ระวังทุกคนระวังฮึบเราขึ้นมาก่อน เฮ้ยมันตามเราจริงว่ะ มันตามเราไม่เลิกเลยอะเป็นอะไรกันกับเรามากบ้านายอะนี่ตอนแรกนึกว่าตัวอะไรนะคะทุกคน six seven ค่ะ อันนี้คือตัวที่สามที่อยู่ในแบบนี้นะ ดูดิ มันตามใครอยู่ก็ไม่รู้สินะมีคนอยู่ข้างบนนะคะ แต่อยู่ข้างบนเนี่ยแจงจะเอามันลงมาได้ไหมมันน่าจะอยู่ safe zone เนี่ยตรงเนี้ย มันรอตบแจงอยู่แน่ๆแต่ไม่เป็นไรแจงจัดการเอง โอ้ my god ไม่ได้แล้วว่ะมันไม่ได้จริงๆอะตรงเนี้ยมันไม่ได้ ถ้าตัวมันอยู่ตรงเนี้ยแจงไปต่อไม่ได้อะเออให้มันไปทางนู้นอะไรเก่งมาก ไปทางนั้นเลย แสดงไม่มีคนแน่เลยตรงเนี้ย ถ้ามันหยุดอย่างเงี้ย โหงั้นต้องเอาหัวมันออกมาก่อนว่ะ นี่เอาหัวมันมาตรงนี้ แล้วเราก็จะไปทางนี้ได้นะคะ มาฮึบ เนี่ยแหละต้องข้ามตัวมันไป ไม่งั้นเราไปต่อไม่ได้ ฮึบโอ้โห ว้ายโอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะเรา โอ้อย่ามาอ้าวหกเจ็ด six seven อย่า อย่าทำแบบนี้ อือหือฉันอยากกินแก อ่ะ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 จังหวะที่มันตามคนอื่นอยู่นะคะนั่นมันตามอยู่เห็นไหมเราจะไปฝั่งนี้ ฮึบฮึบเออสวยสวยอุ๊ยอะไรเนี่ยทำไมมันติดอะไรอะ อยู่ดีมันสไลด์ลื่นอะไรก็ไม่รู้แล้วมันก็ติดแบบติดกำแพงไปเลยอะทุกคนดีนะที่เราผ่านมาได้อะฟุกโคตร มาครับผมอ่าเฮ้ยมันมาอีกแล้วไอ้ข้างบนนั้นน่ากินจังอ่า โอ้โห เดี๋ยวไอ้นั่นออกมานะนี่มันออกมาแล้วแหละแจงเข้าเลยให้มันไปตามฝั่งนู้นดีนะไม่มีคนตามแจงมาทุกคนไม่งั้นแจงแย่แน่เลยอะนั่นแหละสวยพี่สวยโอเคพอมันตามตัวนู้นปุ๊บเดี๋ยวมันเข้า safe zone อีกอ่ะเราไปก่อนละกันฮึบอือหือฮึบโอ้ย เท้าแจงนี่คือแบบว่าพูดตรงๆเลยนะคะทุกคนว่ามันค่อนข้างที่จะจิกเก่งมากเลยเอาอันนี้อะไรล่ะเนี่ย แล้วมันเหมือนแบบ อ๋อทางมันแบบล่องหนมันจะมีสักอันหนึ่งนะคะที่มันนำไปต่อได้คิดว่าสีเข้มหรือสีอ่อนแจงคิดว่าสีเข้ม ว้ายเพิ่งเห็นมันตามมาอีกแล้วโอ้โหสีเข้มก็ไปมา เอาตรงนั้นไม่กลัวหรอกแกมันช้าไง six seven แกไม่ได้เจ๋งขนาดนั้นโอเคปะ ฮึบนี่เข้า safe zone เออไปตามคนนั้นต่อ เฮ้ยทุกคน มันหมดแล้วนี่ โอ้ว้าวนี่แหละหนทางสู่แสงสว่างนะคะทุกคนว้าวในที่สุดเฮ้ยพอพื้นมันหายมันไม่ใช่สีขาวซะหน่อยโอ้แล้วเราแบบโดนเจ็บเราไม่สนแล้วเราข้ามไปเลยโอ้ ทุกคนคะ และในที่สุดเนี่ยเราก็สามารถมาถึงยอดบนสุดของ tower นี้ได้นะคะ เป็น tower ที่โหดมาก แถมมีแบบตัว OP ทั้งสองตัว แล้วมีตัวแบบ secret อีกตัวหนึ่งด้วยนะ ตัว OP นี่คือแบบเราไม่เคยเจอเราได้มาเจอในแบบ tower นะคะทุกคน <laughs> สุดยอดมาก คือช้างสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นตัวที่ OP สุดๆเลยนะคะทุกคน ถ้าใครแบบอยากเจอเขาตัวเป็นๆเนี่ยลองมาเล่นแบบนี้กันดูนะคะ จะมีของเยอะมากเลย แต่อย่างว่าแหละก็คือเป็นของป้องกันตัวเองนะคะทุกคน เนื่องจากว่าเขาแกล้งกันแบบหนักมากเลย เอาเป็นว่านะคะ นี่เดี๋ยวเราหยิบอันนี้ก่อน เอาไม่ให้หยิบด้วย ทำไมอ่ะ อ๋อ เรามี God Slap แล้วไง อันนี้น่าจะกากกว่า God Slap อะ เขาก็เลยแบบให้หยิบไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บฟิน วู้ เย้ เอ๊ะ ได้ เองจะเอาใช่ไหม ไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนสีมืออืมจะเอา จะเอาทำ จะเอาไง จะเอายังไงหืมทำไม ทำไมเหรอไทนี่ นาย นายจะอะไรเหรอ เอา นี่ มาดิ จะอะไร จะทำไมหืมมันไปไหนแล้ว เดี๋ยวฉันจะจัดการมันทุกคน นี่ มันไปแล้ว เราก็ขี่พรมตามดิครับ อะไร ยังไง ยังไง นี่ มันมารอแกล้งคนอยู่ตรงนี้ทุกคน มันมารอแกล้งคนเห็นปะ เนี่ย ความนิสัยไม่ดีของมันอะทุกคนดู นี่ เป็นไง แกล้งใครไม่แกล้ง แกล้งแจง แล้วแจงยอมที่ไหนอะไอ้พวก ยอมปะล่ะ ฉันยอมปะล่ะ ฮะ ไทนี่ ถือว่าอันนี้เนี่ยคือแบบว่าเขาก็จะต้องรับกรรมของตัวเองไปนะทุกคน เพราะว่าเขาแบบแกล้งคนอื่นก่อนไง ถ้าเขาไม่แกล้งคนอื่นเนี่ยแจงก็จะไม่ทำเขาเหมือนกันนะคะ อันนี้คือเขาแกล้งไงทุกคน เนี่ย คนโดนแกล้งเนี่ยสภาพนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร ดูไว้ทุกคน อันนี้ก็คือเป็น เป็นตัวอย่างของคนทำไม่ดีนะคะ เนี่ยถ้าทำไม่ดีเราก็จะเจอแบบอุ๊ยตายเลยอะ อุ๊ยน่าสงสารเขาเหมือนกันนะ ก็แบบหอมปากหอมคอแล้วกันนะ เนี่ยหอมปากหอมคอหอมปะล่ะ เอาตายอีกแล้ว ไปไทนี่ตาย <laughs> โอเคค่ะทุกคนสำหรับครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบแมปแบบนี้และอยากเห็นจุ๊บแจงเล่นอีกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะสำหรับครั้งนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 หืม หืม ทำไม อืม มาเจอกันในช่วงป้ายยาก่อนไปค่ะ วันนี้เนี่ยเราขอเสนอเป็น <laughs> ตัวนี้ <laughs> คืออันเนี้ยแจงกับไปลองมา ซึ่งราคามันถูกมากนะคะ แจงก็เลยแบบ เอ้ย มันจะหอมจริงเหรอวะ ตอนแรกอะแจงอะเป็นคนชอบแบบว่าฉีดน้ำหอมใส่ห้อง เพราะบางทีเนี่ยเราเอาขนมขึ้นมากินหรืออะไรเงี้ย บางทีน้ำหอมห้องอะมันไม่ค่อยตอบโจทย์แจงเท่าไหร่ get feel ปะ มันจะแบบฉุน แต่ว่าอันนี้เนี่ยพอลองไปดมมามันหอมมากทุกคน แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่น้ำหอมห้องนะ มันคือแบบคล้ายๆกับน้ำหอมที่เอาไว้ฉีดตามร่างกายหรือว่าตามเสื้อผ้าของเราเนี่ยแหละทุกคน คือตอนแรกอะซื้อมาเพื่อฉีดห้อง แต่พอฉีดไปฉีดมาเออชอบกลิ่นหวานแล้วรู้สึกว่าเวลาเราฉีดกับตัวเองเนี่ยมันหวานมันหอมมันเหมือนขนมอันนึงที่มันแบบไม่เลี่ยนแล้วก็ไม่ฉุนเกินไปนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยก็คือ Kiss My Body นะคะ feel feel คล้ายกับ Body Mist อะก็คือฉีดเบาๆได้นะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นแอปเปิลเชอร์เบตมันหอมมาก แจงว่านะคะเหมาะกับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่อยู่ในวัยเรียนแล้วต้องการแบบความสดชื่นในแต่ละวัน ความหอม ความฟุ้ง แบบไปโรงเรียนแล้วเพื่อนทักว่าแบบ เอ้ยทำอะไรมาทำไมกลิ่นหวานจังอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นคนหวานขึ้นมาทันทีเลย ตัวนี้ตอบโจทย์มาก ลองไปใช้กันดูนะคะทุกคน มันดีมากๆเลย